ไกล
ไกลในรถออกยัง ไม่เจ็บมือหรอ นี่ก็คือการ เฮ้ย เก้าอี้จะพัง การล้างเต็นท์ค่ะ คุณผู้ชม ของใหม่ก็มีแล่เหอะหน่อย เหอะหน่อยคือล้างหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องช่วยเลยเหรอ ไม่ต้อง นั่งเป็นคุณนายไป เต็นท์รุ่น อะไรวะ แอร์อะไรอ่ะ อ่านดิ Family อะไรสักอย่าง 4.1 แอร์อะไรวะ ซื้อได้ที่ Decathlon 8,000 บาท ไม่มีเสาสักต้นหนึ่งเลยค่ะ แอร์อะไรอ่ะตัวเอง แอร์ อะไรอ่ะ อ่านดิหน้าตรงปลายเท้าอ่ะ
Air Second Family 4.1
Air Second Family 4.1 เดี๋ยวเราดู ไม่มีเสาไม่ต้องกลัวปวดหลังรุ่นนี้แฟนดิฉันอ้าวแบตหมด เต็นท์รุ่นนี้นะคะ เลขาเดย์เขา love มากชื่อรุ่น Air Second 4.1 Family 8,000 บาท ไม่ต้องใช้เสาสักต้นเดียว ชูที่ส้มๆดิ ใช้แต่เนี้ยยกขึ้นมองไม่เห็นมันหลุดเฟรม ยกไอ้เนี่ยยกทั้งอัน ไม่ใช่ยกสีส้มดิ อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเท่าไหร่นะ700 700ค่ะ อันนี้วัดปอนด์ได้ใช้ประมาณ7ปอนด์ใช่ป่ะ7อะไรนะ7 PSI อ่ะนี่สูบ มันจะมีมาตรวัดอะสีดำอ่ะ นี่กางขึ้นมาแบบนี้ เลขาเดย์เขาแนะนำ แต่หาตอนนี้อาจจะยากหน่อยนะคะ มันแบบ มันเริ่มแบบไม่รู้ว่าตอนนี้ของมาหรือยังแต่ตอนที่เราซื้ออะช่วงประมาณธันวาต้นๆเราไปดูประมาณพฤศจิปลายเดือนแล้วเราก็ยังไม่ซื้อกลับมาศึกษาข้อมูลพอจะไปซื้อแบบหมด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  ตอนนี้ก็ ไปได้ที่สะพานใหม่ อันสุดท้าย มันดีจริงๆ ทำเหมือนกางเองนะแต่แฟนกางตลอดแหละแต่แฟนบอกว่าแฮปปี้มาก เนี่ยสูบแบบเนี้ยค่ะ พี่สูบเวลาสูบเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเลย มีมาตรวัดอะ วัดให้ได้เลข7ใช่ไหมแล้วก็พอ ร้านนี้ทำไมเปียกว่ะเข้าไปดูดิ บอกกันน้ำป่ะ แต่ฝนตกฝนตก เดี๋ยวนะฝนตกฝนตกอย่าใส่รองเท้าเข้าไปนะ ฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตก
ไม่เปียกเลย
จริงอ่ะ
อืม
ถ้าสมมติเราไปหน้าฝนล่ะเปียกไหม
ไม่เปียกเลย
โอ้ย
พอแล้ว
นี่ค่ะไปดูข้างใน ใหญ่โตมโหฬ เปิดเข้าไปก็จะเป็นห้องอันนี้ ถ้าเหมือนคอนโด one bedroom ฉันลืมอะไรไว้เนี่ย แล้วก็ด้านใน นี่ฉีดน้ำแล้วน้ำไม่เปียกเลยอ่ะ อันนี้คือห้องนั่งแบบกินข้าวนู่นนี่นั่น แล้วก็ห้องนอน จริงมันกางยาวได้กว่านี้ 4 คนน่ะนอนอ่ะ 4 คนนอนขาถ้านอนอย่างเงี้ยได้3 คนนะ ขาอีเดมอีเลขาเดมไม่เกิน นางดีใจมาก ปกตินางขาเกิน อันนี้ก็เป็น2ชั้นน่ะ เวลาน้ำค้างหล่นลงมาก็หล่นตรงนี้ ก็ไม่โดนชั้นเนี้ย ไม่เข้าใจหรอกแต่แรกเขาบอกหัวเปียกหัวเปียกน้ำค้าง อ๋อ แต่อันนี้มันดีมากเลยเนี่ย เท่ากับฝนตกเราก็ไม่เปียก
เมื่อคืนเปียกไหม
ไม่เปียกเลย
ไม่เปียกสักหยดเหรอ
ไม่เปียกอ่ะ ข้างๆอ่ะ อาจจะเปียกนิดนึงข้างๆอ่ะ
มันไม่เข้าข้างใน
แต่ไม่เข้าข้างใน
ข้างนอก
แต่มันดีมากๆเลยเนี่ยเราฉีดน้ำท่วมหมดเลยนะ เอาอันนี้เปียกอ่ะ
อันนั้นมันเป็น
อันนี้เป็นมุ้งลวด
ดำ
เป็นมุ้งลวดเปิดให้ลมเข้าดูคนนู้นคนนี้ นี่ไง แต่ฝั่งนู้นจะเป็นใสๆ สรุป 8,000 คุ้ม คุ้มอ่ะ ปีหน้าจะขึ้นเดือนละครั้ง อันนี้มันเป็นใสๆแบบนี้เห็นปะ ถ้าไม่อยากให้ใครเห็น อยากเป็น private แล้วก็ปิด ปิด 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 แหม มันใหญ่มาก นี่เราก็พับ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 ขึ้นไป อ๋อ วิธีปล่อยลม กางแล้วง่ายแล้ว เก็บง่ายหรือเปล่า เก็บง่ายกว่ามีเสาเยอะค่ะ นี่คือการปล่อยค่ะ พอปล่อยปุ๊บ นับเลย ฟู ทำแบบเดิมอีก3รอบ คำถามคือถ้าเรานอนแล้วมีใครมาแอบปล่อยอะ ซูมก่อน ซูม มันง่ายมากเลยทุกคน เห็นไหม พอมันเป็นแบบนี้ค่ะ ฟึบ อันนี้คือจริงๆ แล้วก็ พับเก็บได้เลย จบ แต่อันนี้เราจะล้างข้างล่างก่อน